สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Paula Lifestyle in Australia นะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆนะคะ กินเส้นนะคะนี่เส้นหมี่พอล่าจะทำผัดไทยเส้นหมี่ง่ายๆสไตล์พอล่านะคะ ซึ่งพอล่ามีน้ำซอสผัดไทยเหลืออยู่ก็ไม่อยากทิ้งเนาะเอาของเหลือกินมาทำ adjust นะคะ เส้นหมี่ทำเสิร์ฟเล็กนะคะ ก็จะมี หอมแขกนะคะ ก็จะมี ข้าวคั่วถั่วลิสงเนาะนะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ ใบกระเทียมนะคะ ผักสลัดก็จะมีกุ้งฝอยนะคะ เส้นเล็กก็ใช้กุ้งเล็กเนาะนะคะ ก็มีไข่สามฟองค่ะนะคะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เองเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวเผ็ดเค็มหวานเราไปเติมทีหลังนะคะ ไปชมการผัดได้เลยนะคะ ว่าทำจานเดียวนะคะทำจานเดียวค่ะนะคะ ง่ายๆ ไปชมกันเลยค่ะ น้ำมันลงเลยค่ะ ผัดหอมแดงก่อนนะคะ ไข่เลยค่ะนะคะ หอมแดงล้อมไข่นะคะ ใส่สามฟองค่ะสามใบนะคะ ทำให้ไข่สุกนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ได้ผัดกุ้งนะคะ กุ้งเขาโดนลวกมาแล้วนะคะ จะมีแข็งนิดนึงนะจากช่องฟิตนะคะพระราก็มาละลายน้ำนะคะ ใช้กุ้งฝอยนะคะ กับกุ้งฝอยโรยลงเลยค่ะ ก็ไม่ต้องคนแรงนะคะ ให้ให้ไข่เขาเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ ถ้าคนเยอะไข่เขาก็จะเละใช่ไหมคะทุกคนนั้นพระก็จะตามด้วยเส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ กระจายลงเลยค่ะนะคะ ทำนิดเดียวนะคะ ก็ดูเหมือนเยอะอีกแล้วเนาะ เราก็โรยน้ำผัดไทยเลยนะคะ อร่อยค่ะทุกคนค่ะ เพราะเราทำน้ำผัดไทยและทำผัดไทยอร่อยมาก เหมือนเราไปซื้อร้านที่เขาดังๆทำเลยอะ อร่อยอะ ชอบนะคะ <laughs> ชมตัวเองอีกแล้วนะคะ อังไปนิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ อัง <laughs> ภาษาอีสานอังไปนิดนึงนะ <laughs> คือหยุดหยุดใช่ไหมคะ พักเขาไว้หยุดเขาไม่ต้องคนเขาเขาเรียกว่าอัง <laughs> ใช้ถูกหรือเปล่าไม่ไม่รู้นะคะ ถ้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะ นั้นแล้วก็คนเลยค่ะนะคะ ต้องเอาแบบนี้ขยำเส้นนะคะงั้นเขาจะไม่แตกออกจากกันนะคะ ได้ที่คีบเนาะคนเขาก็ม้วนเข้ากันเนื่องจากเส้นเขา ยาวนะคะเพราะล่าไม่ตัดนะคะ เพราะเส้นหมี่ไวๆถ้าสุกมากเกินไปเขาจะขาดเนาะเขาจะซอฟต์มากเลยค่ะค่ะเส้นไวๆไม่ต้องแช่น้ำนานนะคะเพราะล่าแช่แค่สิบนาทีหรือห้านาทีเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าแช่นานเกินไปเขาจะเละเนาะ แล้วก็ไม่ลวกนะคะ ค่ะตอนนี้เส้นก็สุกแล้วนะคะพระลาก็เติมด้วยใบกระเทียมนะคะโรยลงไปเลยค่ะใส่เยอะนะคะพระลาชอบมันกลิ่นหอมดีค่ะนะคะมาผัดอร่อยมากนะคะแต่ก่อนไม่คิดทำอะค่ะ นะคะกระเทียมก็ขึ้นเยอะนะเอาไปเสียบๆไว้ปักๆไว้นะทุกคน <laughs> ปลูกกระเทียมทานเอง แล้วก็คนเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องเติมอะไรนะคะถ้าเราทานก็ถ้าชอบเผ็ดก็เติมพริกนะคะโรยถั่วบีบมะนาวน้ำปลาแค่นั้นเองนะคะอันนี้รสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะเป็นไงคะ ผัดไทยเส้นหมี่กุ้งฝอยพอล่านะคะใบกระเทียมทำออกมาก็สีสันน่าทานนะคะจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ จะเสิร์ฟเลยนะคะเห็นไหมบอกว่าทำเสิร์ฟเล็กทำออกมาก็ได้เยอะเหมือนเดิมเนาะ น่าทานหอมมากเลยค่ะทุกคนสีสันเห็นไหม นะคะน่าอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยเมนูง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะคะมีอะไรก็มา ดัดแปลงเอามาประยุกต์ทำทานนะคะ จากนั้นก็โรยด้วยถั่วลิสงเลยค่ะนะคะ มะนาวตามค่ะแล้วค่อยปรุงรสนะคะก็มีมะนาว มีพริกนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ผัดไทยเส้นไวๆของพอล่านะคะกุ้งฝอยใบกระเทียมนะผัดออกมาก็สีสันน่าทานมากเลยนะคะ อร่อยค่ะแค่บีบมะนาวนะคะแค่นั้นเองก็สุดยอดแล้วนะคะพอล่าก็จะขอทานผัดไทยนะคะเส้นไวๆของพอล่านะคะมาทานด้วยกันค่ะทุกคนเห็นเมนูง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะคะ เราก็ได้อาหารมื้อนี้รสอันโอชาเนาะอร่อยนะคะสะอาดปลอดภัยนะคะถูกหลักอนามัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย